สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการห้องชงครับ กับช่องบอสอยากติดนะฮะ <laughs> วันนี้ก็เพิ่งตื่นเลยครับผม ยังไม่ได้อาบน้ำเลย โอเค มาพบกับคอนเทนต์ที่ชื่อว่า Cascara กันนะครับผม ครับผม ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะ ผมขอดูสคริปต์ไปด้วย <laughs> Cascara ก็คือเปลือกของเชอร์รี่กาแฟนะครับ วิธีการที่ได้มาเนี่ยก็คือเกษตรกรหรือผู้พัฒนา process เนี่ยฮะ ก็จะแบบเก็บลูกเชอร์รี่ที่สุกเต็มที่แล้วครับ ของที่อยู่บนต้นกาแฟเนี่ยฮะ เขาก็จะเก็บมาได้ลูกเชอร์รี่นะฮะ แบบที่สุกแล้ว แล้วเขาก็จะมาล้างทำความสะอาดครับ อาจจะว่าในบ่อหรือว่าในถังก็แล้วแต่นะฮะ เขาก็จะเติมน้ำเข้าไป แล้วทีเนี้ยเขาก็จะจะคัดลูกที่จมเท่านั้นนะครับ ลูกที่ลอยอยู่เขาก็จะไม่เอานะครับ เพราะว่าลูกที่ลอยอยู่มันจะแบบมีมอดหรือว่ายังไม่สุกอะไรเงี้ย อ่ารสชาติมันก็จะแบบเฝื่อนๆอะไรเงี้ย เขาก็จะไม่ไม่นำไป process นะครับ เขาก็จะเอาลูกที่จมเท่านั้นนะครับ ส่วนลูกที่จมเนี่ย เขาก็จะเอาไป process ต่อ ซึ่งกระบวนการเขาก็คือไปสีเปลือกของเชอร์รี่ออกนะฮะ แล้วเสร็จแล้วก็จะได้กาแฟกะลามานะฮะ ครับ อ่า พอได้กาแฟกะลามาเนี่ย ทีเนี้ยผู้พัฒนาหรือผู้ process เนี่ย ก็จะเอาไปทำ process ต่อไปนะครับ มาไม่ว่าจะเป็น wash หรือว่า honey หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะฮะ เขาก็จะเอาไป process ต่อนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็พอ process เสร็จเนี่ย เขาก็จะเอากาแฟกะลาเนี่ยไปสีกะลาออกเพื่อจะให้ได้เป็น green bean นะครับ อ่า เมื่อได้เป็น green bean แล้วเนี่ย เราก็จะคุ้นเคยกันแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็จะเอาไปคั่ว แล้วก็เอามาบด เอามาชง เอามาดื่มอะไรกันเนี่ยฮะ ก็จะเป็นตาม step นี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนเปลือกของเชอร์รี่กาแฟเนี่ย หรือว่า cascara เนี่ย อ่า บางคนก็บางที่ก็จะเอาไปทำปุ๋ย หรือว่าบางที่ก็จะเอามาชงดื่มนะครับ วิธีการทำก็คือเราจะเอา cascara เนี่ยไปตากใช่ไหมฮะ ไปตากเสร็จพอแห้งปุ๊บ บางที่ก็จะเอาไปอบ บางที่ก็จะเอาไปคั่ว หรือว่าบางที่ก็จะแบบตากเสร็จแล้วก็เอามากินได้เลย เป็นชา cascara นะครับ Cascara ที่ผมกินเนี่ยสายพันธุ์คาติมอร์นะครับ แล้วก็มาจากสวนที่ลำปางนะครับผม แต่ละที่อาจจะ flavor หรือว่ารสชาติไม่เหมือนกันนะครับ อ่า แต่ว่าผมจะรีวิวในรสชาติหรือว่า flavor ในสิ่งที่ผมได้นะฮะ <laughs> โอเค ถ้าพี่ๆแบบได้รสชาติอื่นหรือว่าได้ flavor อื่นเนี่ย อ่า พี่ๆก็คอมเมนต์ใต้ลิงก์ใต้ใต้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการชงเนี่ย อ่า ผมจะใช้ Cascara ห้า กรัมนะครับ แล้วก็น้ำอุณหภูมิ เก้าสิบห้า องศา สองร้อย มิลลิลิตร แล้วก็เทใส่ลงไปเลย แล้วก็รอ ห้า นาทีครับ แล้วก็ กินได้เลยนะครับ <laughs> แล้วก็ส่วน ถ้าทำแบบเย็นเนี่ย ผมก็จะใช้สัดส่วนเหมือนชงร้อนเลยครับ แต่ว่าใช้น้ำอุณหภูมิห้อง อ่า แล้วก็แช่ แช่ตู้เย็นเนี่ยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เอามากินได้เลย นะครับ โอเค แล้วก็ผมได้ทำมาแล้วแหละ <laughs> รสชาตินะครับผมก็จะได้แบบประมาณ อ่า เอาแบบร้อนก่อนนะครับ อ่า ผมจะได้ประมาณแบบน้ำมะตูมครับ น้ำเก๊กฮวยแบบผลไม้ผลไม้หน่อยๆ ออกจะ มีออกลำไยด้วยฮะ ลำไยก็ออก แล้วก็ ผมได้ลองเนื้อ ของ Cascara ของเปลือกของเชอร์รี่กาแฟนะ ผมก็ได้ลองไปละ อ่า รสชาติก็ มันๆนะครับ มันแบบมันๆ มัน ไม่เปรี้ยวนะฮะ ไม่หวานอะไรเงี้ย มันก็ออกมันๆ <laughs> แล้วก็ ที่ได้แน่ๆเลยก็คือความหวานนะครับ หวาน มัน มันหวานจนรู้สึกได้อะ แล้วก็แบบเปรี้ยวแบบผลไม้ สดชื่นสดชื่นนะครับ ส่วนแบบเย็นเนี่ย ผมได้ความหวานมากกว่าแบบร้อนนะ ตอนผมกินอ่ะ ผมรู้สึกได้ แต่ว่าส่วน flavor หรือว่ารสชาตินั้นนะ ก็เหมือนแบบแบบร้อนเลย แบบชงร้อนเลยครับ ก็ประมาณนี้ สดชื่นสดชื่นนะ แบบเย็น <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม Cascara ครับ ก็มีคาเฟอีนเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเทียบกับกาแฟที่เรากินเนี่ย จะไปจะมีปริมาณที่แบบน้อยมากๆนะครับ ก็ ใครที่ไม่อยากกินคาเฟอีนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ มากิน Cascara ได้นะครับ สดชื่นมาก วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็พบกับผม ได้ใหม่นะครับ ในคอนเทนต์ต่อไปครับ อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไม่หรือว่าผมไม่พูดพูดไม่รู้เรื่องตรงไหน หรือว่าอธิบายผิดตรงไหนพี่ๆก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม ผมก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย